นะครับ อันนี้คือหน้าตาสวิตช์ที่เราจะใช้บัดกรีทำรีโมทนะครับ นี่ นะบัดกรีหนึ่งจะมีสามขาครับทั้งหมดสามขาเอ้ยสวิตช์หนึ่งตัวมีสามขานะครับ จะมีขา COM คือขาตัวนี้ ขาตัวนี้นะครับ แล้วขา NO คือขาล่าง และขา NC คือขาบนนี้นะครับ การบัดกรีการเชื่อมวงจรสวิตช์นะครับ คือการต่อแบบขนานนะครับ คือขา NO ไปหาขา NO ขา NC ไปหาขา NC นะครับ ส่วนอันนี้ขา COM นี่คือขาสัญญาณที่ส่งจากสวิตช์ไปที่รีโมทไปที่มอเตอร์นะครับ นี่ครับนี่หน้าตาแบบนี้เลยเราไปดูในคลิปเลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเรารู้ชื่อของขาแต่ละขาว่าหน้าที่ของมันทำอะไรเดี๋ยวผมจะมาสอนการถมตะกั่วนะครับ การถมตะกั่วคือถมตะกั่วเข้าไปในทุกขาของสวิตช์ นะครับ ถมตะกั่วไม่ต้องเยอะนะครับ พอให้มันมีตะกั่วที่ขาสวิตช์ มาเนี่ย ทุกขาครับเน้นว่าทุกขา นี่นะครับ นี่คือหน้าตาตอนเราถมตะกั่วเสร็จแล้วนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ทุกขาเห็นไหมว่าถมตะกั่วไว้ทุกขา เพราะตอนเวลาเราใส่สายไฟจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องถมเยอะมากนะครับ ประมาณนี้ก็พอ เอาครับ ต่อไปเป็นการต่อวงจรนะครับ สวิตช์เราหันหน้าคนละอย่างกับที่เราจำใช่ไหมครับตอนแรกมันไม่เห็นอักษรที่เราคิดไว้ว่า NO NC แล้วก็สายคอมนะครับ เราก็ดูว่าขานี้ขาล่างสุดอันนี้ครับเห็นขาล่างสุด แล้วก็บัดกรีไปขาล่างสุดตรงนี้ จากนั้นเราก็ดูว่าขาเนี้ยมันเหมือนกับฝั่งไหนคือข้างบน แล้วก็บัดกรีขึ้นมาข้างบนนี้ แล้วก็บัดกรีข้ามมาสวิตช์นี้ แล้วก็ลงเข้ามาเหมือนเดิม นะครับเสร็จแล้วหนึ่งวงจรต่อไปก็เป็นวงจรข้างบน คือขาบนสุดขาตรงนี้ มาหาขานี้ แล้วก็ขึ้นมาหาขานี้ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ ก็ลงมาเรื่อยๆครับ นะครับ ผมจะกำหนดให้ขาล่างครับขานี้ขาล่างขานี้เป็นขั้วลบนะครับ ขั้วลบเป็นสายสีดำ ผมจะบัดกรีขั้วลบสายสีดำไปตรงนี้ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ ส่วนขาข้างบนนี้นี่ขานี้ ผมจะให้เป็นขั้วบวกคือสายสีแดง นี่ครับ เราห้ามบัดกรีผิดขั้วนะครับ สมมุติถ้าเรา บัดกรีขาข้างบนเป็นขั้วบวก ถ้าเราเผลอ ไปบัดกรีข้างล่างนี้ปุ๊บสวิตช์สองนี้จะเสียเลยเวลาเรากดใช้สวิตช์ปุ๊บไฟจะช็อตจะใช้งานไม่ได้ทั้งสองตัวเลยครับเผื่อก็อาจจะใช้งานไม่ได้ทั้งหมดเลย ถ้าเราต่อวงจรผิดพลาด เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มบัดกรีนะครับ สายไฟนี้เราตัดมาให้พอดีให้แบบมันพอดีสำหรับเราใช้ในการจับบัดกรีนะครับ เพื่อการบัดกรีโดนมือมันจะร้อนเอา ครับเสร็จแล้วผมจะใส่ขั้วบวกต่อไป เราบัดกรีให้สายไฟมันเข้าไปในตะกั่วนะครับกันมันโยกและหลุด ครับเสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้ อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งคู่ เราจะบัดกรีครบทุกคู่เลยครับ เอาละครับ เมื่อต่อเสร็จเราจะได้หน้าตาอย่างนี้ครับสายไฟการเดินวงจร นี่นะครับขั้วลบไปขั้วลบนี่ตรงกันทุกอันนะครับ ขั้วบวกมาขั้วบวก นี่กับนี่คือแบบการต่อที่ดีสุดแล้วนะครับ เราห้ามให้ มันสลับขั้วเลยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวช็อตหรือห้ามมีเศษตะกั่วไหลหยดไปสักนิดเลยนะครับ เราจะต่อรางถ่านเข้าตามสีนะครับสีดำ สีดำเข้าสีดำนะครับนี่ ส่วนสีแดงเข้าสีแดงก็คือบวกบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ เริ่มจากต่อขั้วลบก่อนนะครับเพราะว่าขั้วล่างสุดน่าจะง่ายสุด แล้วขั้วบวกเข้าที่ขั้วบวกนะ โอเคครับนี่ได้แล้ว นี่คือรางถ่านเราต่อเข้าสวิตช์คืออันนี้คือแหล่งจ่ายไฟ ของรีโมทนะครับ แล้วขาพวกนี้ถ้าถามว่าไปทำอะไรคือขาที่ต่อเข้ามอเตอร์ขาสัญญาณเข้ามอเตอร์นะครับ คือ2สวิตช์สวิตช์2สวิตช์1คู่ควบคุม1มอเตอร์เท่านั้นนะครับนี่ สมมติสวิตช์คู่นี้ก็ควบคุมแค่1มอเตอร์ คู่นี้ก็ควบคุม1มอเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่สายสัญญาณให้ดูนะครับ นะครับ การเข้าสายสัญญาณนะครับ คือเราเอาสายมาหนึ่งคู่แบบนี้ส้ม ส้มเหลือง เราจะบัดกรีเข้าหนึ่งสวิตช์เอ้ย หนึ่งสายต่อหนึ่งสวิตช์นะครับแบบนี้จะเป็นคู่ไปเรื่อยๆนี่ครับ นี่ เป็นคู่ไปทุกอย่างเป็นคู่ไปทุกสีนะครับอย่างเช่นม่วงเทาผมจะให้อยู่ฝั่งนี้ผมก็จะบัดกรีว่าจะเอานี้ไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้ครับ ต่อไปก็เป็นน้ำเงินเขียว อันนี้ผมก็จะให้มันอยู่สองสวิตช์นี้ ซ้ายกับขวานี้ ผมจะบัดกรีดูนะครับ ผมจะเริ่มจากส้มเหลืองกันนะครับ เราบัดกรีไปที่ขาตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ หนึ่งสาย นะครับจะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหม เป็นคู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราจะเอาปลายสายของ สายตัวนี้ไปต่อที่มอเตอร์นะครับนี่ปลายสายตัวนี้ ก็คือ เห็นไหมสังเกตได้ว่า ส้มเหลืองผมจะอยู่สองที่นี้ผมก็จะเอาสายสองเนี้ย ไปใส่ที่หนึ่งมอเตอร์ คือขั้วบวกกับขั้วลบ เดี๋ยวผมจะใส่ให้เสร็จทุกสายครับจะดูให้ดูนะครับโอเคครับผมเสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ นี่สายจะไปคู่กันไปเลย หนึ่งคู่ต่อหนึ่งหนึ่งเอ๊ะหนึ่งคู่ต่อหนึ่งคู่สวิตช์นะแบบนี้ มองทางนี้แล้วก็น้ำเงินเขียวก็อยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยว ครับพอเราเสร็จอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็เอาฝาหลังที่อยู่ในกล่องใส่เข้าไปแบบนี้ครับใส่ให้ตรงรูน็อตนะครับ โอเคแบบนี้นะครับก็ได้รีโมทแล้วหนึ่งตัว และล่างฐานนี้เราก็ใช้เอากาวสองหน้าหรือว่าปืนกาวนะครับบีบใส่แล้วก็แปะไปในนี้เลยครับ นั้นเราก็น็อต ตัวเมียแบบนี้ใส่กันไปที่สกรูข้างหลัง ทั้งหมด6ตัวนะครับ ใส่เข้าเลย ไขตามเข็มนาฬิกานะครับ รอแล้วครับแล้วก็ได้รีโมทแล้วหนึ่งตัวพร้อมใช้งานแต่แค่บัดกรีเข้าใส่มอเตอร์ครับ ล่าง เป็นหน้าถอยหลัง นี่ครับแล้วก็จะไปสายเนี้ยบัดกรีใส่มอเตอร์ ไปที่มอเตอร์แล้วก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอบคุณครับ